สวัสดีครับผมนายยุทธนาแฝดสุระนะครับ ผมเป็นผู้ผู้แทนของ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการ สอบสวน ของพนักงานสอบสวนนะครับ ผมในฐานะทนายความด้วยวันนี้ ได้ถือโอกาสมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม และขอให้ ท่านเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับ ขอตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่และการใช้ดุลพินิจ ของพนักงานสอบสวน คือเรื่องนี้สืบเนื่องนะครับในช่วง ประมาณเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นข่าว ข่าวในในใน สื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับการ ฉ้อโกงในเรื่องของ การนำเงินไปร่วมลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ จังหวัดเลยนะครับเป็นผู้เสียหายเหมือนกันที่ได้ได้รับความเดือดร้อนนะฮะโดย นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มของประชาชนซึ่งผมในในฐานะทนายความแล้วก็ตัวแทนนะครับ ก็ได้ สืบสืบหาข้อเท็จจริงนะครับวันนี้เนี่ยปรากฏว่า เราเราก็พบว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยของพนักงานสอบสวนชุดคณะทำงานในขณะนั้นเนี่ย เอ่อ เป็นการ ใช้ดุลพินิจหรือวิธีการสืบสวนสอบสวนที่ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้ก่อก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับกับบุคคลที่ได้รับความเสียหายนะครับวันนี้ผมก็เลยจะต้องมายื่นหนังสือ ขอความเป็นธรรมเพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็ ตรวจสอบไปถึง การกระทำที่เป็นการ ทุจริตหรือประพฤติมิชอบในคณะของการสอบสวนนี้ด้วยครับเพื่อให้การดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นไปโดยถูกต้องตาม เจตนาและหลักกฎหมายและ ก่อให้เกิดความเป็นธรรมในการดำเนินคดีต่อไป ในวันนี้ผม ได้ยื่นหนังสือนะครับ และพร้อมพยานหลักฐานรวมทั้ง บัญชีรายชื่อ พยานบุคคลที่ สามารถ ให้ตรวจสอบเพื่อเชื่อมโยงให้ไปถึงข้อเท็จจริงในเรื่องที่มาขอความเป็นธรรมในวันนี้แล้วก็คาดหวังว่า จะปรากฏข้อเท็จจริงเพื่อ นำไปสู่ การ ได้รับความเป็นธรรมของผู้เสียหาย ทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ขอขอขอบพระคุณท่านประธาน คณะกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบที่ได้กรุณารับหนังสือขอความเป็นธรรมฉบับนี้ไว้เพื่อตรวจสอบต่อไปขอบพระคุณท่านมากครับ ผมให้สองสองนั้นไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ ก็อีก เรื่องหนึ่งนะครับที่ พี่น้องประชาชนขอให้ทำการตรวจสอบ การปฏิบัติหน้าที่ของ เจ้าพนักงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ซึ่งก็เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของ ของผมนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการ ปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ก็เรียนว่า ยังไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่แต่ผู้ที่ยื่นก็แถลงข้อเท็จจริงให้ทราบในเบื้องต้นแล้วนะครับว่ามันมีข้อเท็จจริงมีพยานหลักฐานนะ อยู่ในเอกสารที่ยื่น นะ งั้นผมก็ จะได้ทำการตรวจสอบ ดำเนินการให้ต่อไปนะครับ แล้วก็ คงจะเชิญท่านที่เกี่ยวข้องนะ นะทั้งผู้ผู้แถลง นะและบุคคลต่างๆที่ท่านระบุเอาไว้นะฮะ มาให้ข้อมูลต่อเรานะฮะเพื่อที่จะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จนะโอเคนะครับ ครับดีครับ